เอาอยู่พุ่มมันวัดอันป่าเล่ไร่นี่ล่ะ
โอ้พุ่มที่แตกสามตัวโต๊ดเห็นบ่พ่อ
แม่น
ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางพ่อสุพรรณเมืองกาญเลขนางเอาในภูมิต่างๆนะครับด้วย FC ครับผมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นเลขนางเอาน้ำภูมิเพื่อนเอาของดีไปเฮ็ดเอานะครับเนาะภูมิแต่ละภูมิก็คือกันนะครับเพื่อนไปเฮ็ดเอาหมองเก่าสองภูมินี่รู้สึกว่าบ่เข้าทั้งสองเทื่อเลยครับเนาะภูมิหมองเก่าเพิ่นคงสิย้ายภูมิใหม่ล่ะครับ FC ครับบาดนี้นะครับเนาะไปฟังพ่อสุพรรณเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับว่าเพิ่นไปนั่งเอาอยู่หมองใดนะเพิ่นคงไปหาเลือกเอาตรงทำดีๆหมองใดสักอย่างนะหมองคือเคยถือ3ตัว2ตัวล่ะครับ FC ครับผมเอาก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อสุพรรณเมืองกาญ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับพ่อสุพรรณเมืองกาญเลขนั่งเอาที่ภูมิผีต่างๆครับ FC ครับผมสิได้ตัวใดมื้อนี้ฟังคุณพ่อเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ FC ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับหวัดดีเป็นจังไดบ่เข้า
เอาบ่เป็นหยังพ่อซึ่งว่าสอง
เอาไหม
ครับสองตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พังเนาะเขาทุกงวดทุกงวดหลายครับเฮาก็รวยเท่านั้นแหละแม่นบ่พ่อ
ครับต้องไม่พลาดบ้างละ
ครับผมมันพลาดแค่สองงวดนั่นหรอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปกติแล้วเคยพลาดนี่พลาดจากงวดพ่อ
ก็เกินสองงวด
โอ้งวดที่สามนี่ปังเลยมันบ่
ผมว่าไว้หัวที่สามพลาดยากอยู่แล้วคนบ่เคยมีเทียมนะ
โอ้ครับผมขันย่างหลายที่สุดกับสองงวด
แม่น
เอามันครบสองงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครบสองงวดแล้วโอ้ย
เอาพ่ออันโยนให้อยู่หน้าบ่นี่ให้อยู่ไสอยู่สวนบ่
สวนมาปลูกมัน
โอ้
ขยันกินข้าว
ขยันแท้ขยันแท้ ไปเอามาแล้วบ่พ่อเลขเนี่ย
เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแต่เมื่อวันพระ
โอ้เอาเลขมาแตะเหมือนพันไปหากวนซื้อไว้เบิดแล้วบ่พ่อ
ได้มาใบเดียวเอง
โอ้ครับผมมันบ่ทันได้ออก
บ่มีเวลาได้ออกไป
ลอตเตอรี่บ่ทันออกมาหลายนะพ่อเนาะ
แม่น
ช่วงนี้ก็สิออก
ได้หมู่บ้านเอง
ครับผมโอ้วันพระหมู่บ้านนี่เนาะ
บ้าน
ลืมตัวล่ะว่ามันวันพระได้หลายมื้อน่ะเป็นหมู่บ้านนี่อันงวดนี้ไปเอาอยู่ไสพ่อ
เอาอยู่พุ่ม เอาอยู่ภูมิมันวัดอันป่าเลไลนี่ล่ะ
โอ้ภูมิที่แตก3ตัวโต๊ดเห็นบ่พ่อ
แม่น
โอ้
เอาอยู่ภูมิวัดป่าเลไลเนี่ย
ภูมิวัดป่าเลไลไปหลายคนบ่พ่อ
ไป6-7คนขึ้นนี่7คน
โอ้ไปหลายคนบ่เป็นตาย้านมันได้ดอกเนาะ
บ่มันโอ้ยทุกมื้อมันย้านยากอยู่ดอก
โอ้แม่นอีเดียล่ะมันรถมันแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่เบิดขึ้น
เออ
มันบ่คือสมัยเก่าสมัยเก่าคันว่าได้ย่างเข้าดงแล้วมันเป็นตาย้านคือว่าน่ะ
เข้าไปในโคกผีปราสาทก็ซ้ำบ่แม่นโคกผีเอารถ
เออ
มีแต่เขาดองไว้ซื่อๆศพก็ได้จักเป็นตาย้านไดไฟก็ติด
แม่น ไฟก็จ้างปางอยู่ว่าติ
เออ
เออ
เป็นธรรมชาติไปแล้วล่ะ
เออเอาภูมิวัดป่าเลไลนี่ว่าแข็งแข็งขังขังนี่ เป็นยังไงพ่อเขา
มันเป็นปราสาทเก่าไง
เออ เขาไปยังไงนี่ เห็นจักเทียบ่พ่อเห็นจักเทียบ่
เห็นแบบว่า มันมีก็แก๊กนี่ล่ะว่าเป็นนั่นนี่เป็นตูเป็นตนดอก
โอ้
แบบมันเป็นปราสาทเก่าปราสาทโบราณตั้งแต่สงครามครั้งที่สองพุ่นน่ะ
โอ้ครับผม
หลายจุด
เออ
แต่ก่อนนี่มันก็แม่นอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มันก็จังไดล่ะ
อืม
มันก็เป็นที่เจริญไปแล้วเนาะ
ครับผมแม่นนี่ดอกไปหม่องใดก็บ่เป็นตาย้านคือว่านั่นล่ะแต่ว่าคันยามคืนปุ๊บนี่คันไปบ่หม่องบ่มีฟืนมีไฟมันก็ส่งเป็นตาย้านอยู่เด้เออ
แม่น
มันจะ
วัดเพิ่นก็อยู่ในปราสาทนั่นล่ะ
โอ้
แถวในปราสาทนั่นแถวในปราสาทในภูมิปราสาท
ครับผม อันวัดป่าเลไลนี่บ่มันอยู่สุพรรณมันบ่พ่ออยู่อั่น
บ่อยู่จังหวัดกาญอยู่เขาชนไก่นี่
อยู่กาญ โอ้วัดป่าเลไลเขาชนไก่
แม่น
มันเป็นวัดเดียวกันเนาะพ่อเนาะระหว่างสุพรรณกับเมืองกาญ
มันซื้อคือกัน
เออครับผม
ซื้อคือกันซื่อๆหรอก
เออ
เป็นเมืองเก่าเมืองแก่
ครับผมระยะนั้นกับขุนแผนก็เดินทางไปทางมาอยู่เนาะ
แม่น
ระหว่างเมืองกาญกับสุพรรณบุรี
เจ้าพ่อเขาชนไก่
เออครับผมโอ้
คือกัน
ไปนั่งเอาในโบสถ์วันที่พ่อ
บ่ในปราสาทในอันปราสาทเก่า
โอ้ ปราสาทเก่า
อืม
โอ้ปราสาทเก่านี่คันคนบ่ใจอีหลีนี่หลอนเด้พ่อ
ไหวร้อนอันนี้ไปหลายคนซื่อๆดอก
เออหลายคนเลยบ่หลอนว่าติ
แม่น
<laughs> อันผู้เดียวก็สิขนลุกยาบๆอยู่แล้วว่า
ไหวเข้าไปที่แรกมันก็ขนลุกอยู่ล่ะ
เออผู้บางคนนี่เข้าไปนี่ขนลุกยาบๆแล้วเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลยเด้
แต่คนเดียวนี่บ่กล้าดอก
โอ้ครับผม
จิตบ่แข็งอ่ะ
เออต้องหาผู้นำเข้าไปคือว่าล่ะปราสาทใหญ่บ่พ่อปราสาทนั้น
มันมีหลายหม่องมี3-4หม่องมันพังหมดแล้วล่ะแต่เขาสมมติไว้มีอยู่อันหนึงเจดีย์
โอ้ โอ้
แต่ตัวนี้บ่ทันพัง
อืม
แต่สุพรรณทั้งสั้นล่ะเจดีย์เขา
ครับผม
แต่สงคราม
เออครับเป็นยังไงพ่อไปนั่งเอาได้ตัวใดแน่พ่อ
ได้529เด้อ
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อเด้อเขียนก่อน
ครับครับ
529
ครับ นั่นแหละก็มี29 25 59เท่านี้แหละ
โอ้ได้หางเดียวเลยสามตัวนี่
ครับหางเดียวเลยจะเหรียญบนล่างไปน้ำเนี่ยแหละ
ครับผม
บอกว่าต้อง เน้นไปที่29นั่นแหละ
ตาเด่นสองตัวก็มี52มี52 59เนาะพ่อ59
25 59 25 29อ่ะเน้นไปที่ 29
29 ครับผม เอา โอ้แขนเลยตัวนี้ไหม
ครับ
นี่ละ FC เพิ่นมักพ่อไปเอาเลขได้สามตัวเท่านี้เพิ่นว่าโอ้ยนี่แหละซื้อง่ายว่าท่านว่า แล้วมันเข่ามันกับเข่าตั้งสามตัวแรกพี่แล้วว่าท่านเพิ่นว่า
เขาจะ3ตัวไปละ
เออ มันเริ่มเขาว่าท่าน เอา FC เอ้ยสามตัวเม็ดเดียว อย่าลืมเอาลงนะครับเดี๋ยวสิเขียนลงให้คือ29ตรงมี26ครับ เดี๋ยววงให้เบิดทุกตัว29ต้องมี26นำนะคันมีเลข9นี่59ก็ต้องมี56อีก โอ้เลขชุดนี้มีเพิ่มคือ ตัวคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา56
ตรงคือกันก็3ตัวก็ มันก็ถ้าเอา3ตัวตัวกันก็สิมีอัน
526บ่พ่อ
526นำตัว
เออแม่นอีหลีล่ะ
เอาเขียนไว้น้ำเนี่ย3ตัวแต่เฮาบ่ต้องประเด็นดอก
ครับผม เขียนไว้ซื้อเนาะพ่อเนาะ
นี่ 29ครับ กันมันขึ้นกันแม่น
526 เพราะว่ามันเอาหัวขึ้นหัวลงเด้อครับ FC ครับผม ที่จริงแล้วของพ่อตัวเดียวคือ529มันมี526เข้ากับกันไว้ครับ FC ครับผม6กับ9นี่ เอ้า เขียน526ไหนค่อยไปเขียน525โอ้ย เอ้ยบ่แม่นสิแม่นซะบ่ล่ะพ่อ
จักแล้ว
เขียน525จังไดวะ เอ้าบ่เป็นหยังโค้งลงมานี่โค้งมานี่เป็น6คือกัน เอาได้เป็น6คือกันล่ะ <laughs> ตัวกันคือ525เนาะพ่อเนาะ
ครับ
525
526
56กับ26คือตัวกันครับพี่ครับผม ส่วนหลายมันสิหลุดออกตัวกันไปได้ล่ะ นี่เป็นไปได้นะพ่อเนาะ
แล้วแต่ผู้มันมักแบบว่าแต่อาจารย์ได้ไหนคือ29ไง
ครับ โอ้ตัว29ครับ29เม็ดเดียวครับ FC ครับ วงกลมให้ครับ FC ทุกท่านทุกคนเอาไว้แล้วก็ลงสีเอาไว้สำหรับลงสีไว้นี่คือตัวเน้นนะครับเด้อ FC ครับ ตัวเน้นๆคือลงสีเอาไว้นะครับเนาะ ขึ้นบนลงล่างน้ำนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ขึ้นบนลงล่างน้ำครับอยู่ที่ผมมันมีบนมีล่างกันไว้ เอา สำหรับแนวทางของคุณพ่อสุพรรณเมืองกาญครับ FC ครับผม529ตัด2ตัวมี52 59ตัวเน้นๆคือ29บ่พ่อ
ครับ
29 26เลยครับเด้อกันเอาไว้คือ526ครับพอไว้ไปเขียน525นะครับเนาะก็เลยขีดลงไปเห็นเป็นหัวเลข6ซะ เพราะว่าจะให้มันเป็นลายตัวลาย เกิดมันออก525 FC ก็ตัดเอาก็มี2552นั่นแหละครับ แล้วก็59 95 29 92เท่าไหร่เลขมีแค่529เม็ดเดียวนะครับเด้อ FC ครับผม โชคหมานลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ FC ครับผม ก็อย่าลืมนะครับเนาะเมื่อ มีโชคมีหมานกับคุณพ่อสุพรรณแล้วก็อย่าลืมติดต่อ ไปทางพ่อสุพรรณนะครับเด้อ คือทอดคือถึงคุณพ่อนะครับ FC ครับผมเพิ่นไปหาเลขหาเบอร์มาให้เฮาเนาะครับเนาะไปกลางค่ำกลางคืนดึกๆเดินๆพบมองได้ว่าแข็งๆว่าสั่นเพิ่นก็ไป นะครับเนาะเพื่อ FC ทุกท่านทุกคนจะให้มีโชคลาภนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ โชคดี